มีเหตุระทึกเกิดขึ้นบนถนนพระราม 2 หน้าโรงพยาบาลวิภารามนะครับ เนื่องจากว่าทางยูเทิร์นที่เขาเรียกว่าเกือกม้า
ครับ
ไอ้แผ่นปูนเนี่ยคุณผู้ชมจู่ๆมันร่วงลงมา แล้วมันน้ำหนัก ห้า ตัน แล้วตอนนั้นน่ะการจราจรทุ่มครึ่งรถยังหนาแน่นอยู่เลยกล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพตอนวินาทีเกิดเหตุไว้ได้ครับ
โอ้โฮ
แล้วแกก็พูดบอกว่า ถ้าเลือก ด้วยแล้วอ่ะ ก็อยากทำดูแลเขา
อ่ะคุณผู้ชมดูทันไหม
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ขอดูอีกรอบไหม บางคนอาจจะแบบ
อ่า
แล้วแกก็พูดบอกว่า
เสี้ยวเสี้ยวนี่ไง
วินาทีที่เกิดเหตุคุณผู้ชม
ถ้าเลือก ด้วยแล้วอ่ะ
แผ่นปูนตรงนี้
ครับ
อยู่บนสะพานกลับรถ ความยาวสิบเมตร
แล้วแกก็พูดบอกว่า
หนักมาก
ถ้าเลือก
อืม
ห้า ตันด้วยกันนะครับ ลงมาทับพอดีเลยเพราะว่าเห็นมาดูรถดิ
พูดบอกว่า
รถเนี่ยเต็มถนนเลยนะ
คุณเอาพูดง่ายๆ รถเคลื่อนตัวได้ช้ามาก
มันเป็นช่วงช่วงทุ่มครึ่งแล้วก็มันเป็นช่วงวันหยุดยาว
แล้วการจราจรอ่ะพูดง่ายๆ มันค่อยๆชะลอไปชะลอไป ซึ่ง
ถูก
ถ้าแผ่นปูน โอ้โห เนี่ย นึกสภาพ
ดูสภาพรถสิคุณผู้ชมเนี่ย
พูดง่ายๆ อ่ะ บี้ติดถนนเลย
เออแล้วมันเป็นขาเข้ากรุงเทพอ่ะรถกลับมาจากเที่ยวอ่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
จุดนี้ตรงหน้าโรงพยาบาลวิภารามอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับมีรถสามคันอันนี้คันนี้เสียหายไปมีคันอื่นที่เสียหายไปอีกหนึ่งคันที่น่าเป็นห่วง้
โอ ย
รถใหญ่อูบี้เลย
บี้เลยอ่ะ
รถใหญ่ครับเป็นรถบรรทุกวัตถุไวไฟ
ครับ
หรือรถบรรทุกน้ำมัน นี่
โอ้โห
พอมันลงมาแบบเนี้ย เนี่ยอ่ะคุณผู้ชม
ความปลอดภัยมี <chuckles> ความปลอดภัยอ่ะเออ
ความปลอดภัยคนก็ถามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆมันลงมาได้ยังไงอ่ะนี่เห็นไหมรถบรรทุกน้ำมัน
โอ้โห
แล้วถ้าข้างในอ่ะดีนะเขาถ่ายน้ำมันออกหมดแล้ว
มันเป็นคล้ายๆเป็นเป็น
รถเปล่า
รถเปล่า
ถ้ามันมีน้ำมัน
โอ้โห
หวั่นว่าจะเกิดเรื่องร้ายกว่านี้คุณผู้ชมแต่นี่แหละนี่ก็ร้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนกับรถคันที่บุบบูบี้อ่ะคุณผู้ชมแผ่นปูนลงมาทับรถเก๋งคันนี้ทะเบียนชอช้างทอทงหกสองเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ
รถยังไม่เหลือเลยคนที่นั่งอยู่โอ้โหคุณผู้ชมครับสงสารมากเลยเนี่ย
แล้วคนจะเหลือไหม
คนที่นั่งฝั่งซ้ายโดนไปเต็มๆ
ครับ
ส่วนคนที่นั่งฝั่งขวาคือคนขับได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งอันนี้รอดหวุดหวิด กระบะมากันห้าชีวิตพ่อแม่และลูกอีกสามคนเนี่ยรอดตายหวุดหวิดจริงๆแล้วคนที่อยู่บนสะพานกลับรถคือสะพานนี้เขาปิดซ่อมนะ
ครับ ครับ
ซ่อมไปซ่อมมาทำให้อีแผ่นเหล็กเนี่ยอีแผ่นปูนเนี่ยร่วงลงมา เพราะฉะนั้นมี พนักงานมีมีช่างก่อสร้างมีคนงานก่อสร้างอยู่บนนั้นร่วงตามลงมาด้วยสองคน
ตกลงมาด้วยโอ้
คนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมคนที่ใช้รถเส้นทางนี้เป็นผมผมก็โหยขวัญหนีดีฟออ่ะ
เอาจริงๆเราขับรถมาเราไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่คุณผู้ชมแล้วก็ทำให้การจราจรเมื่อคืนทุ่มครึ่ง ยาวเหยียดยี่สิบสองโล
ติดขัดโอ้โหคุณดูรถสิ
สุด สุดเมื่อวานอ่ะ
ครับ
กว่าจะเคลียร์รถได้คุณผู้ชมครับส่วนรถเก๋งที่ถูกแผ่นปูนทับเนี่ยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาและความน่าเสียใจ
ครับ
ความสะเทือนใจก็คือตอนที่ญาติมาถึง
อืม
ร้องไห้โฮเลยครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นอะไรครับลุง เป็นพ่อ อ๋อ เป็นพ่อคนเสียชีวิต อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวประมาณ เจ็ดโมงจะพาลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับไปดูว่าสภาพการจราจรเช้านี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีการเคลียร์พื้นที่ยังไงบ้างนะครับ
ครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแต่นี้คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาเยอะว่าใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้
ต้องอธิบายก่อนเกิดได้ยังไงและใครต้องรับผิดชอบ
ใช่ ถูกไหมฮะคือซ่อมๆแบบนี้แล้วตกลงมาเสียชีวิตกันโอ้
ครับ นี่ผมขับรถนี่ผมไม่กล้ามองไอ้เกือกม้านี่เลยนะเพราะมันเยอะมาก
เอาจริงๆจริงเนี่ยคนหลายคนก็บอกว่าต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้